เสียงอ่านสมันตปสาธิกาแปลภาคที่หนึ่ง ปฐมปราชิกวรรณนา เริ่มหน้า314ที่เอวังปฐมังจตุกังทัสเสตวา พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงแสดงปฐมจตุกะอย่างนั้นแล้ว บัดนี้ เมื่อจะทรงแสดงจตุกะแม้อย่างอื่น ด้วยอำนาจมรรคทั้งสามเหล่านั้น เพราะเหตุที่ภิกษุเป็นข้าศึก นำหญิงมาแล้วให้นั่งทับโดยทางวัจจมรรคอย่างเดียวนั้นหาไม่ได้ โดยที่แท้ให้นั่งทับโดยทางปัสสาวะมรรคบ้าง โดยทางปากบ้าง และเมื่อ แม้ภิกษุผู้เป็นข้าศึก นำหญิงมา บางพวก นำหญิงผู้ตื่นอยู่มา บางพวก นำหญิงผู้หลับมา บางพวกนำหญิงผู้เมามาบางพวกนำหญิงผู้เป็นบ้ามา บางพวกนำหญิงผู้ประมาทมาอธิบายว่า นำหญิงผู้ส่งใจไปในอารมณ์อื่นคือผู้ฟุ้งซ่านมา บางพวกนำหญิงผู้ตายแล้วที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินมา อธิบายว่านำหญิงผู้ตายซึ่งมีนิมิตอันสุนัขและสุนัขจิ้งจอกเป็นต้นยังไม่ได้กัดกินมา บางพวกนำหญิงผู้ตายแล้วที่สัตว์ไม่ได้กัดกินโดยมากมา หญิงตายที่ชื่อว่าสัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมาก คือที่วัจจมรรคก็ดีปัสสาวมรรคก็ดีปากก็ดี อันเป็นนิมิต มีโอกาสที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินมากกว่า บางพวกนำหญิงผู้ตายที่สัตว์กัดกินแล้วโดยมากมา หญิงตายที่ชื่อว่าสัตว์กัดกินแล้วโดยมากคืออวัยวะที่นิมิต มีวัจจมรรคเป็นต้นถูกสัตว์กัดกินเป็นส่วนมาก ที่ยังไม่ได้กัดกินมีน้อย และจะนำมาแต่หญิงมนุษย์อย่างเดียวเท่านั้นหามิได้ โดยที่แท้นำหญิงอมนุษย์บ้างสัตว์เดรัจฉานตัวเมียบ้างมา ทั้งจะนำมาเฉพาะหญิงมีประการดังกล่าวแล้วอย่างเดียวหามิได้ นำอุภโตพยัญชนกบ้างบัณเฑาะบ้างผู้ชายมาบ้าง จึงตรัสคำเป็นต้นว่า ภิกษุผู้เป็นข้าศึกนำหญิงมนุษย์ผู้ตื่นอยู่มา ในคำว่าชาครันติงเป็นต้นนั้นเพื่อความไม่งมงายในพระบาลีบัณฑิตพึงทราบจตุกะดังที่กล่าวแล้วโดยการคำนวณดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ ด้วยอำนาจมรรคทั้งสามของมนุษย์ผู้หญิงมี27จตุกะคือสุทธิจตุกะ จตุกะว่าด้วยมรรคล้วนๆ3ชาครันตีจตุกะ จตุกะว่าด้วยหญิงตื่นอยู่3สุตตะจตุกะจตุกะว่าด้วยหญิงหลับ3มัตตะจตุกะ จตุกะว่าด้วยหญิงเมา3อุมมัตตะจตุกะจตุกะว่าด้วยหญิงบ้า3ปมัตตะจตุกะ จตุกะว่าด้วยหญิงประมาท3มตะอักขิยตะจตุกะจตุกะว่าด้วยหญิงตายมีสัตว์ เป็นนิมิตที่ยังไม่ได้กัดกิน3เยภุเยนะอักขิยิตะ จตุกะ จตุกะว่าด้วยหญิงตายมีนิมิตที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมาก3เยภุเยนะขยิตะจตุกะจตุกะว่าด้วยหญิงตายมีนิมิตที่สัตว์กัดกินโดยมาก3ด้วยอำนาจมรรคทั้งสามของอมนุษย์ผู้หญิงก็มี27จตุกะเหมือนกัน ของสัตว์เดรัจฉานตัวเมียก็มี27จตุกะเหมือนกัน ในอิทธิวาระมี81จตุกะด้วยประการฉนี้ และในอุปโตพยัญชนกวาระก็มี81จตุกะเหมือนในอิทธิวาระ ส่วนในปัณฑกะปุริสวาระด้วยอำนาจมรรคทั้งสอง จึงมีจตุกะพวกละ54จตุกะ รวมแม้ทั้งหมดมี270จตุกะ ด้วยประการฉนี้ จตุกะเหล่านั้นมีเนื้อความชัดเจนทีเดียว ก็ทุกๆวาระบรรดาฐานะเหล่านั้น ในฐานะนี้ว่า หญิงตายที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมาก และที่สัตว์กัดกินแล้วโดยมากมีวินิจฉัยดังนี้ ได้ยินว่าที่เกาะตัมพปนิทวีป มีพระวินัยธรสองรูปเป็นพระเถระร่วมอาจารย์เดียวกันคือ พระอุปติสสเถระหนึ่ง พระปุตสเทวเถระหนึ่ง พระเถระทั้งสองรูปนั้นในคราวมีมหาภัยได้บริหารรักษาพระวินัยปิฎกไว้ บรรดาพระเถระทั้งสองรูปนั้นพระอุปติสสเถระเป็นผู้ฉลาดกว่า แม้ท่านอุปติสสเถระนั้น ได้มีอันเตวาสิกอยู่สองรูปคือ พระมหาปทุมเถระหนึ่งพระมหาสุมเถระหนึ่ง บรรดาพระเถระสองรูปนั้นพระมหาสุมเถระได้สดับพระวินัยปิฎก9ครั้ง พระมหาปทุมเถระได้สดับถึง18ครั้งคือ ได้สดับร่วมกับท่านมหาสุมเถระนั้น9ครั้ง และได้สดับเฉพาะรูปเดียวต่างหากอีก9ครั้ง บรรดาท่านทั้งสองรูปนั้น พระมหาปทุมเถระนี้แหละเป็นผู้ฉลาดกว่า บรรดาท่านทั้งสองรูปนั้น พระมหาสุมนสุมเถระครั้นสดับพระวินัยปิฎกถึง9 ครั้งแล้ว ก็ละทิ้งอาจารย์ได้ไปยังแม่น้ำคงคาฟากโน้น คราวนั้นพระมหาปทุมเถระกล่าวว่า พระวินัยธรผู้ละทิ้งอาจารย์ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ทีเดียว สำคัญข้อที่ตนพึงพักอยู่ในที่อื่นนี้ เป็นผู้กล้าจริงหนอ เมื่ออาจารย์ยังมีชีวิต เธอถึงเรียนเอาพระวินัยปิฎกและอรรถกถาทั้งหลายครั้งแล้วก็ตาม ก็ไม่ควรสลัดทิ้งเสีย ควรฟังเป็นนิตยการ ควรสาธยายทุกกึ่งปี ในการแห่งภิกษุทั้งหลายผู้หนักในพระวินัยอย่างนั้น วันหนึ่ง พระอุปติสสะเถระนั่งพรรณนาบาลีประเทศนี้ในปฐมปาราชิกสิกขาบท แก่เหล่าอันเตวาสิก500 รูป ซึ่งมีพระมหาปทุมเถระเป็นประมุขอยู่ พวกอันเตวาสิกถามพระอุปติสสะเถระนั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ในเพราะซากศพที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมากเป็นปาราชิก ในเพราะซากศพที่สัตว์กัดกินโดยมากเป็นถุลลัจจัย ในเพราะซากศพที่สัตว์กัดกินกึ่งหนึ่งพึงเป็นอาบัติอะไร พระเถระกล่าวว่าอาวุโส ธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเมื่อจะทรงบัญญัติปาราชิก หาทรงบัญญัติให้มีส่วนเหลือไว้ไม่ ทรงรวบเอาเขตปาราชิกทั้งหมด ไม่ให้มีส่วนเหลือเลย ทรงตัดช่องทางแล้วบัญญัติปาราชิกในวัตถุแห่งปาราชิกทีเดียว จึงอยู่สิกขาบทนี้เป็นโลกวัชชะ ไม่ใช่เป็นปัณณติวัชชะ เพราะเหตุนั้นถ้าว่าในเพราะซากศพที่สัตว์กัดกินกึ่งหนึ่ง พึงเป็นปาราชิกไซ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะพึงทรงบัญญัติปาราชิกไว้ แต่ในเพราะซากศพที่สัตว์กัดกินกึ่งหนึ่งนี้ ฉายาปาราชิกย่อมไม่ปรากฏ ปรากฏเฉพาะแต่ถุลลัจจัยเท่านั้น อีกอย่างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงบัญญัติปาราชิกไว้ในเพราะสรีระที่ตายแล้ว ก็ทรงตั้งปาราชิกไว้ในเพราะซากศพที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมาก ต่อจากซากศพที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมากนั้นไป ทรงบัญญัติถุลลัจจัย เพื่อแสดงว่าไม่มีปาราชิก จึงทรงตั้งถุลลัจจัยไว้ในเพราะซากศพที่สัตว์กัดกินแล้วโดยมาก ถัดจากซากศพที่สัตว์กัดกินแล้วโดยมากนั้นไป พึงทราบว่า เพื่อแสดงว่าไม่มีถุลลัจจัย ก็ขึ้นชื่อว่าซากศพ ที่สัตว์กัดกินและยังไม่ได้กัดกินนั้น ควรเข้าใจเฉพาะในสรีระที่ตายแล้วเท่านั้น ไม่ควรเข้าใจในสรีระที่ยังเป็นอยู่ เพราะว่า ในสรีระที่ยังเป็นอยู่ มีเนื้อเมื่อเนื้อหรือเอ็น แม้มีประมาณเท่าหลังเล็บยังมีอยู่ ย่อมเป็นปาราชิกทีเดียว แม้หากว่านิมิต ถูกสัตว์กัดกินแล้วโดยประการทั้งปวง ผิวหนังไม่มี แต่สันฐานนิมิตยังปรากฏอยู่ สำเร็จการสอดเข้าไปเป็นปาราชิกเหมือนกัน ก็เมื่อนิมิตทั้งหมดถูกตัดออกไม่ให้มีสันฐานนิมิตเหลือเลย เถียออก ชำแหละออกโดยรอบย่อมเป็นถุลใจด้วยอำนาจการสงเคราะห์ว่าเป็นแผล เมื่อภิกษุพยายามที่ชิ้นเนื้อซึ่งตกไปจากนิมิตนั้นเป็นทุกกฎ ส่วนในสรีระที่ตายแล้วหากว่าสรีระทั้งหมดถูกสัตว์กัดกินแล้วบ้างยังไม่ได้กัดกินบ้างแต่มรรคทั้งสาม สัตว์ยังไม่ได้กัดกิน เมื่อภิกษุพยายามในมรรคทั้งสามนั้นย่อมเป็นปาราชิก ในเพราะสรีระที่สัตว์ยังไม่ได้กัดกินโดยมากเป็นปาราชิกทีเดียว ในเพราะสรีระที่สัตว์กัดกินกึ่งหนึ่งและที่กัดกินแล้วโดยมากเป็นถุลใจ เมื่อภิกษุสอดองคชาตเข้าไปที่ตาจมูกช่องหูหัวไส้และฝักองคชาตหรือที่บาดแผลซึ่งถูกฟันด้วยศาสตราเป็นต้น ในสรีระที่ยังเป็นอยู่ของมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยความกำหนัดในเมถุน แม้เพียงเมล็ดงาเดียวก็เป็นถุลใจเหมือนกัน เมื่อสอดเข้าไปในอวัยวะทั้งหลายมีรักแร้เป็นต้นในสรีระที่เหลือเป็นทุกกฎ เมื่อสอดเข้าไปในซากศพที่สรีระยังสดอยู่ในเขตแห่งปาราชิก ในเขตแห่งถุลใจในเขตแห่งทุกกฎเป็นทุกกฎ แต่ในการใดสรีระเป็นของขึ้นพองเน่าเฟะมีแมลงวันหัวเขียวไต่ตอม มีหมู่หนอนคลาคร่ำใครๆไม่อาจแม้จะเข้าไปใกล้ได้เพราะเป็นซากศพที่มีหนองไหลทั่วไปจากปากแผลทั้ง9แห่ง ในการนั้นสรีระนั้นย่อมละความเป็นวัตถุแห่งปาราชิกและความเป็นวัตถุแห่งถุลใจ เมื่อภิกษุพยายามในสรีระเช่นนั้นแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นทุกกฎอย่างเดียว เมื่อพยายามในจมูกของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่ตายแล้ว มีช้างม้าโคแพะอูฐและกระบือเป็นต้นเป็นถุลใจ เมื่อพยายามในหัวไส้และฝักองคชาตเป็นถุลใจเหมือนกัน เมื่อพยายามในตาหูและบาดแผลของสัตว์เดรัจฉานแม้ทั้งหมดเป็นทุกกฎ แม้ในสรีระที่เหลือนี้ก็เป็นทุกกฎเหมือนกัน เมื่อพยายามในสรีระที่ยังสดของสัตว์เดรัจฉานที่ตายแล้วในเขตแห่งปาราชิกเป็นปาราชิกในเขตแห่งทุลใจเป็นทุลใจ ในเขตแห่งทุกกฎเป็นทุกกฎ เมื่อพยายามในซากศพที่เน่าเฟะเป็นทุกกฎ ในที่ทุกแห่งโดยในดังกล่าวแล้วในเบื้องต้นนั่นแล เมื่อภิกษุเมื่อไม่ได้สอดหัวไส้และฝักองคชาตของบุรุษผู้ยังเป็นอยู่เข้าไปด้วยความกำหนัดในอันเขาคึงกายหรือด้วยความกำหนัดในเมถุนแต่ทำนิมิตถูกต้องที่นิมิตเป็นทุกกฎ เมื่อไม่ได้สอดเข้าไปในนิมิตของหญิงด้วยความกำหนัดในเมถุนแต่ทำนิมิตกับนิมิตถูกต้องกันเป็นทุลใจ ส่วนในมหาอรรถกถาท่านกล่าวว่า ภิกษุผู้ถูกต้องนิมิตของหญิงด้วยปากด้วยความกำหนัดในเมถุนเป็นทุลใจ เพราะความไม่แปลกกันแห่งเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ว่า ภิกษุฉัพพคีจับแม่โคทั้งหลายกำลังข้ามแม่น้ำอจิรวดี ที่เขาบ้างที่หูบ้างที่คอบ้างที่หางบ้างขึ้นขี่หลังบ้างมีจิตกำหนัดถูกต้ององคชาตโคบ้างดังนี้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสในจัมมขันธกะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอนึ่ง องคชาตอันภิกษุผู้มีจิตกำหนัดไม่พึงถูกต้อง ภิกษุใดพึงถูกต้องภิกษุนั้นต้องอาบัติทุลใจ บัณฑิตควรเทียบเคียงคำนั้นแม้ทั้งหมดดูแล้วถือเอาโดยอาการที่ไม่ผิดเถิด ก็คำนั้นไม่ผิดอย่างไร ไม่ผิดอย่างนี้คือ ได้ยินว่าในคำที่ท่านกล่าวไว้ในมหาอรรถกถาก่อนว่า ถูกต้องด้วยปากด้วยความกำหนัดในเมถุน ปากคือนิมิตท่านประสงค์ว่าปาก ก็เนื้อความนี้แลบัณฑิตพึงทราบว่าเป็นอธิบายในมหาอรรถกถานั้น แม้เพราะท่านกล่าวว่าด้วยความกำหนัดในเมถุนนั้น จริงอยู่ความพยายามในเมถุนด้วยปากธรรมดา ในนิมิตของสัตว์หามีไม่ บัณฑิตพึงทราบสันนิษฐานว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอาภิกษุฉัพพคีผู้ขี่หลังแม่โค แล้วถูกต้ององคชาตโค ด้วยองคชาตของตน ด้วยความกำหนัดในเมถุน จึงตรัสทุลใจไว้แม้ในขันธกะ อันที่จริงเมื่อถูกต้องโดยประสงค์อย่างอื่นเป็นทุกกฎ ส่วนอาจารย์บางพวกกล่าวว่าแม้ในขันธกะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอาการถูกต้องด้วยปากธรรมดาจึงตรัสว่าเป็นถุลใจ เพราะความเป็นกรรมที่หยาบ แม้ในอรรถกถาท่านก็ถือพระสูตรที่ตรัสหมายถึงกรรมหยาบนั้นจึงกล่าวว่าภิกษุถูกต้องด้วยปากธรรมดาด้วยความกำหนัดในเมถุนเป็นถุลใจดังนี้ เพราะเหตุนั้นในคำวินิจฉัยทั้งสองควรกำหนดให้ดีแล้วเชื่อถือแต่คำวินิจฉัยที่ถูกต้องกว่า แต่นักปราชญ์ทั้งหลายผู้รู้พระวินัยย่อมสรรเสริญคำวินิจฉัยข้อแรกก็เมื่อภิกษุผู้ต้องนิมิตของหญิงด้วยปากธรรมดาก็ดีด้วยปากคือนิมิตก็ดีด้วยความกำหนัดในอันเคล้าคลึงกาย เป็นสังฆาทิเศษเมื่อถูกต้องปัสสาวมรรค ของสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ด้วยปากคือนิมิตเป็นถุลใจโดยในดังที่กล่าวแล้วนั่นแลเมื่อถูกต้องด้วยความกำหนัดในอันเขาคลึงกายเป็นทุกกฎชนิแลจบกถาว่าด้วยจตุกะ269จตุกะที่เหลือ พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงนำ270จตุกะมาแล้วเพื่อรักษาภิกษุผู้ปฏิบัติด้วยประการอย่างนี้ บัดนี้ได้ทอดพระเนตรเห็นว่า บาป ปาปะภิกษุเหล่าใดในอนาคต จักแกล้งอ้างเลศว่าอุปาทินกะ ว่า อะไรอะไรอันอุปาทินกะ จะถูกต้ององคชาตที่ลาดแล้วนี้หาได้ไม่ ในการที่ไม่ถูกต้องนี้จะมีโทษอย่างไรเล่า ปาปะภิกษุเหล่านั้นจักไม่มีที่พึ่งในศาสนานี้ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแยกแสดงบรรดาจตุกะ270จตุกะเหล่านั้นแต่ละจตุกะ โดยความต่างแห่งองคชาตที่ลาดแล้วเป็นต้นสี่อย่างจึงตรัสคำว่า พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึก พามนุษย์ผู้หญิงมาในสำนักของภิกษุ แล้วให้นั่งทับองคชาตด้วยวัจจมัคปัสสาวมัคมุขมัคของหญิงที่มีเครื่องลาดของภิกษุไม่มีเครื่องลาดดังนี้เป็นต้น บรรดาบทเหล่านี้ในสองบทเป็นต้นว่า สันทตายะอสันทตัสสะพึงทราบโยชนาโดยในนี้ว่า ให้นั่งทับองคชาตของ ภิกษุที่ไม่มีเครื่องลาดด้วยวัจจมัคปัสสาวมัคมุขมัคของหญิงที่มีเครื่องลาด บรรดาหญิงชายที่มีนิมิตลาดและไม่ลาดเหล่านั้น หญิงชื่อว่านิมิตลาดก็คือ มีมรรคใดมรรคหนึ่งในมรรคทั้งสามเขาเอาผ้าหรือใบไม้ เปลือกปอหรือหนัง หรือแผ่นดีบุกและตะกั่วเป็นต้น วัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งพันหรือสอดเข้าไปภายในสวมไว้ ชาย ชื่อว่ามีนิมิตลาดก็คือ มีองคชาต เขาเอาวัตถุเป็นต้นว่าผ้าเหล่านั้นนั่นแลมาสอดสวมไว้ ในมรรคทั้งสามเหล่านั้นอนุปาทินกะกับอุปาทินกะจะกระทบกันก็ตามอุปาทินกะกับอนุปาทินกะ จะกระทบกันก็ตาม อนุปาทินกะกับอนุปาทินกะจะกระทบกันเองก็ตามอุปาทินกะกับอุปาทินกะจะกระทบกันเองก็ตาม ถ้าองคชาตเข้าไปตลอดประเทศที่พระอาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่า เมื่อองคชาตเข้าไปแล้วเป็นปาราชิกดังนี้ไซ เมื่อภิกษุยินดีในทุกๆวาระในเพราะเขตแห่งปาราชิกเป็นปาราชิก ในเพราะเขตแห่งทุลใจเป็นทุลใจ ในเพราะเขตแห่งทุกกฎเป็นทุกกฎทีเดียว ถ้านิมิตหญิงเขาสวมปลอกกันไว้ เมื่อภิกษุกระทบปลอก เป็นทุกกฎ ถ้านิมิตของชายเขาสวมปลอกกันไว้เมื่อภิกษุสอดปลอกเข้าไปเป็นทุกกฎ ถ้านิมิตทั้งสองเขาสวมปลอกกันไว้เมื่อภิกษุกระทบ ปลอกกับปลอกเป็นทุกกฎ ถ้าเขาเอาบรรดาวัตถุมีปล้องไม้ไผ่และไม้อ้อเป็นต้นไรๆใส่ไว้ในนิมิตของหญิงแม้หากภิกษุสอดเข้าไปถูกส่วนภายใต้แห่งวัตถุที่ใส่ไว้นั้นเพียงเท่าเมล็ดงาเดียวเป็นปาราชิกหากสอดเข้าไปถูกส่วนเบื้องบนก็ดีถูกข้างๆหนึ่งบรรดาข้างทั้งสองก็ดีเป็นปาราชิกเมื่อสอดเข้าไปไม่ให้ถูกข้างทั้งสี่ แม้หากถูกพื้นภายในแห่งไม้ไผ่และไม้อ้อเป็นต้นเป็นปาราชิก ก็ถ้าว่าสอดเข้าไปไม่ให้ถูกที่ข้างหรือที่พื้นให้เชิดไปทางอากาศอย่างเดียวแล้วชักออกเป็นทุกกฎ ถูกต้องปลอกในภายนอกเป็นทุกกฎเหมือนกันบัณฑิตพึงทราบลักษณะในทุกๆมรรคมีวัจจมรรคเป็นต้นเหมือนอย่างที่ท่านกล่าวไว้ในนิมิตหญิงชนิแลจบสันทตะจตุกะปเพทกถา พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นตรัสประเภทแห่งสันทตะจตุกะอย่างนั้นแล้วบัดนี้เมื่อจะทรงแสดงประเภทนั้นซ้ำอีกเพราะเหตุที่พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกหาใช่จะนำชนมีมนุษย์ผู้หญิงเป็นต้นมาในสำนักของภิกษุอย่างเดียวไม่โดยที่แท้ยังนำแม้ภิกษุมาในสำนักของมนุษย์ผู้หญิงเป็นต้นเหล่านั้นจึงทรงนำจตุกะเหล่าอื่นนั้นทั้งหมดมาแสดงซ้ำอีกโดยนัยมีอาทิว่า พวกภิกษุผู้เป็นข้าศึกนำภิกษุมาในสำนักของมนุษย์ผู้หญิง ดังนี้ ในจตุกะเหล่านั้นบัณฑิตพึงทราบวินิจฉัย โดยนัยดังที่กล่าวมาแล้ว นั่นเทียวแล จบการพรรณนาความต่างแห่งจตุกะ ด้วยอำนาจภิกษุผู้เป็นข้าศึก